ค่ะ ก็วันนี้นะคะเริ่มแล้วกับเวที Manhunt International ครั้งที่ 23 นะคะ Manhunt International แล้วปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 31 ปี แต่เป็นการจัดที่ครั้งที่ 23 นะคะ ก็มีความตื่นเต้นเพราะว่ามีผู้เข้าประกวดมาทั้ง 37 ประเทศ แล้วก็ความพิเศษของปีนี้ก็คือมีประเทศหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมประกวดของเรา ซึ่งเขามีความพิการทางการได้ยิน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แต่ว่าเขาก็มี inspiration ที่อยากที่จะมาเข้าร่วมประกวด Manhunt เราก็เลยรับค่ะ ก็มาจากอังกฤษค่ะ
ปีนี้ครับมันจะมีความพิเศษยังไงบ้างเดี๋ยวบอกว่าปีที่แล้วก็เป็นเจ้าภาพปีนี้ก็อยากจะรับเป็นเจ้าภาพอีกปีหนึ่ง
ใช่จริงๆแล้วเราทำงานกับลอสโซทุกๆปีถึงไม่ได้เป็นเจ้าภาพปีหน้าเราก็ทำงานด้วยกันอยู่ดีเพราะว่าเราเป็น partner เป็นพันธมิตรกันค่ะสำหรับปีนี้ก็ความพิเศษก็คือเราย้ายจากปีที่แล้วเราเป็นเจ้าภาพที่อยุธยา ก็มีทางอยุธยาเป็น co-host ร่วมกับเรานะคะ แล้วก็ปีนี้กลับมาที่กรุงเทพก็มีกิจกรรมมากมาย ก็มี Pinehurst Golf Club เป็นสปอนเซอร์ที่พักของเรานะคะ แล้วก็เราจะพาไปชมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปรวมด้วยอะไร
ล่อง ใช่แล้วก็มีพันธมิตรของเราก็คือ Local Life จะเป็นการท่องเที่ยวชุมชน ก็จะพาไป night tour โดยที่แบบเป็นรถทัวร์นะคะ แล้วก็มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand แล้วก็จะไป เอ๊ะวันที่ 6 มีปทุมวัน Princess เราจะไปรอบชุดว่ายน้ำที่ปทุมวัน Princess ค่ะ แล้วมี after party หลังที่จัดพอวัน final ที่ CDC Ballroom หลังจากนั้นเราจะมี after party ที่ Blue Sky Centara ลาดพร้าวค่ะ
หนุ่มเยอะขนาดเนี้ยแม่อยากรู้ว่าปีเนี้ยมีความพิเศษอยากได้ผู้ชายแบบไหนที่จะมาเป็น Manhunt ต่อจากปีที่แล้ว
ก็หลักๆเลยก็ต้องเป็นรูปร่างหน้าตาและการทำงานร่วมกับโมเดลลิ่งทั่วโลกนะคะ เหมือนน้องเควิน เควิน ปีที่แล้วเควินประเทศไทยได้ที่หนึ่ง เควินก็ไปโด่งดังที่ฟิลิปปินส์นะคะ นอกจากจะหน้าตาดี แล้วก็ภาพลักษณ์ดีแล้วเนี่ย เราจะต้องทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆได้ด้วย
ก็ทางคุณลอโซ่รู้สึกยังไงบ้างที่ปีนี้ Manhunt กลับมาจัดที่ประเทศไทยอีก
Yes, what do you feel about this year Manhunt come back to Thailand?
Well, it's really very special, actually. I'm very excited to be back in Thailand for the 23rd edition of Manhunt. The people are so nice. They're very supportive of these events and Manhunt International. We have a great fan base in Thailand. And Thailand was been with us since 1995. So many, many years, 30 years of being with Manhunt International. That was the first year we had a Thai boy in the contest. So it's been a long time, more than a lot of you people have been alive, <laughs> actually. So I'm really looking forward to the final at CDC Ballroom on Tuesday evening. And I'm hoping we're going to have a big event and with many people there. We are televising around the world with QPN, live streaming, and we hope to bring the world to Thailand. So we're looking forward to that. So, and the prejudging here at Pinehurst Ballroom on Sunday, 2 o'clock. That'll be live streamed as well. So really exciting times, and I think it's going to be a very good competition. For the media, you've seen the competition. They're very good boys, excellent boys, in fact. And I know this is probably one of our best group of boys we've had. So the competition's very, very, very tough. I couldn't tell you who's going to win. I couldn't tell you who's going to be top 10, but I wish them all good luck. Thank you.
แล้วสำหรับแฟนๆชาวไทยปีนี้สามารถติดตาม Manhunt พิเศษได้ทางไหนบ้างครับ นอกจากทางแฟนเพจของ Manhunt นะฮะเห็นมี live streaming ด้วยอะไรยังไงเลย
ก็ติดตามได้ทาง วันรอบ final ตัดสินนะคะ เราจะสตรีมมิ่งผ่าน QBN ช่อง QBN ค่ะ ก็
แฟนๆที่อยากซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อซื้อบัตรได้ที่ไหนบ้างไหมครับ
สำหรับแฟนๆที่อยากไปชมรอบวันจริงที่ CDC Ballroom นะคะ ก็ติดต่อซื้อบัตรเลยได้ที่ เพจ Manhunt International นะคะ แล้วก็ Manhunt Thailand ค่ะ
อยากให้ฝาก กับเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งครับเรา Manhunt International ครับ
สำหรับ Manhunt International ของเรานะคะ ก็สำหรับปุ้งกับคุณลอตโต้ก็มีความภาคภูมิใจในการที่ได้ดูแล Manhunt International เพราะว่าเป็นเวทีเก่าแก่ เวทีเก่าเวทีแรกของโลก ก็เวลาที่หนุ่มๆมาก็มีความสนุกสนาน แล้วก็มีความขลัง ก็ขอบคุณแฟนๆ Manhunt ทุกท่าน แล้วก็พี่ๆมีเดีย สื่อมวลชนที่ รักและก็ให้กำลังใจ Manhunt ตลอดนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเริ่มวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนค่ะ ติดตามได้ทางแฟนเพจ Manhunt International ค่ะ